บนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้
คริสตจักรภาคที่ 25 สภาคริสตจักรในประเทศไทย เป็นคริสตจักรแบปติสต์จีนที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน อาทิเช่น คริสตจักร Maitrichit เป็นคริสตจักรจีนแบปติสต์แห่งแรกในทวีปเอเชีย และเป็นคริสตจักรจีนโพ้นทะเลแห่งแรกของโลก โดยก่อตั้งเมื่อคริสตศักราช 1837 รวมเป็นเวลา 188 ปี คริสตจักรแสงสว่าง 58 ปี คริสตจักรมหาชัย 47 ปี คริสตจักรตลาดภูแบปติสต์ 42 ปี คริสตจักรเจริญกรุง Maitrichit 38 ปี คริสตจักรเตาปูน 34 ปี คริสตจักร Maitrichit หลังสวน 29 ปี คริสตจักร Maitrichit แม่สาย 28 ปี โดยคริสตจักรเหล่านี้อยู่ในสภาคริสตจักรในประเทศไทยเป็นเวลายาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสตจักร Maitrichit เป็นหนึ่งในคริสตจักรที่มีส่วนร่วมในการก่อตั้งสภาคริสตจักรในประเทศไทย ตั้งแต่คริสตศักราช 1934 ซึ่งในขณะนั้นยังอยู่ในสังกัดคริสตจักรภาคที่ 7 ต่อมาเนื่องจากคริสตจักรได้มีการขยายจำนวนไปอย่างกว้างขวาง ประกอบกับการรักษาหลักความเชื่อแบบแบปติสต์ตามที่สภาคริสตจักรในประเทศไทยได้อนุญาตไว้ตั้งแต่เริ่มต้น
ให้คงไว้ซึ่งหลักข้อเชื่อเดิมและธรรมเนียมศาสนพิธีเดิมที่ไม่ขัดต่อหลักข้อเชื่อในธรรมนูญและระเบียบปฏิบัติของธรรมนูญแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย
กลุ่มคริสตจักรแบปติสต์จึงได้ขอแยกออกจากคริสตจักรภาคที่ 7 มาก่อตั้งเป็นคริสตจักรภาคที่ 12 ในปีคริสตศักราช 1959 และได้ขยายพันธกิจอย่างต่อเนื่อง จนมีคริสตจักรในเครือข่ายจำนวนมาก แต่ด้วยเหตุผลและความจำเป็นบางประการ คริสตจักรแบปติสต์ส่วนหนึ่งจึงได้ขอแยกตัวออกจากคริสตจักรภาคที่ 12 ไปสังกัดเป็นเขตอภิบาลที่ 13 ของคริสตจักรภาคที่ 1 อย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม คริสตศักราช 2016 รวมเป็นเวลาทั้งสิ้นประมาณ 8 ปี จากการประชุมสมัชชาสภาคริสตจักรในประเทศไทยครั้งที่ 38 เมื่อวันที่ 15-18 ตุลาคม คริสตศักราช 2024 ณ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ที่ประชุมได้มีมติที่ สคท 11/2024 อนุมัติตั้งคริสตจักรเขตอภิบาลที่ 13 สังกัดคริสตจักรภาคที่ 1 เป็นคริสตจักรภาคที่ 25 สภาคริสตจักรในประเทศไทย ดังนั้นคริสตจักรภาคที่ 1 และคริสตจักรภาคที่ 25 จึงกำหนดวันที่ 25 พฤษภาคม คริสตศักราช 2025 เป็นวันแต่งตั้งภาคที่ 25 อย่างเป็นทางการ ณ คริสตจักร Maitrichit โดยข้อมูลณวันที่ 1 มีนาคม ปีศักราช 2025 ปัจจุบันคริสตจักรภาคที่ 25 ประกอบด้วย ศาสนาจารย์ 22 ท่าน ครูศาสนาที่เป็นศิษยาภิบาลและผู้ช่วยศิษยาภิบาล 60 ท่าน รักษาการศิษยาภิบาลและผู้ช่วยศิษยาภิบาลที่ไม่ใช่ครูศาสนาทั้งสิ้น 60 ท่าน รวมทั้งสิ้น 142 ท่าน โดยมีสมาชิกสมบูรณ์ 6,677 คน สมาชิกสำรอง 2,878 คน รวมทั้งสิ้น 9,555 คน คริสตจักร 28 แห่ง ศาลาธรรม 30 แห่ง จุดประกาศ 7 แห่ง รวมทั้งสิ้น 65 แห่ง มีคริสตจักรซึ่งกระจายอยู่ในภาคกลาง 16 คริสตจักร 10 ศาลาธรรม ภาคตะวันตก 3 คริสตจักร 6 ศาลาธรรม ภาคตะวันออก 1 ศาลาธรรม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 คริสตจักร 4 ศาลาธรรม ภาคใต้ 1 คริสตจักร 1 ศาลาธรรม ภาคเหนือ 7 คริสตจักร 8 ศาลาธรรม คริสตจักรภาคที่ 25 มีความมุ่งมั่นในการทำพันธกิจตามแบบอย่างคริสตจักรในยุคแรก และตอบสนองต่อพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ในทุกด้าน เช่น การประกาศพระกิตติคุณ การสังคมสงเคราะห์ พันธกิจมิชชั่น ให้บัพติศมา พันธกิจเด็ก พันธกิจอนุชน พันธกิจสตรี พันธกิจบุรุษ ทำการประกาศพระกิตติคุณกับกลุ่มชนต่างๆ เช่น พี่น้องเผ่าลีซู ลาหู อาขา และอื่นๆ เพื่อให้พระกิตติคุณแห่งความรอดบาปได้แผ่ขยายออกไปทั่วแผ่นดินโลก คริสตจักรภาคที่ 25 สภาคริสตจักรในประเทศไทย จะดำรงไว้ซึ่งความเป็นเอกภาพ สันติภาพ ภราดรภาพ กับคริสตจักรและองค์กรคริสเตียนที่มีพระเยซูคริสต์เป็นจุดศูนย์กลาง จะเข้มแข็งในการรับใช้พระเจ้าสืบไปเป็นนิจ อาเมน